แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู สกุลเงิน เอ ยู เรายังมองว่าตลาดนั้นยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะดักสัญญาณในส่วนของสัญญาณ Sell Limit Sell Limit ชุดแรกนั้นเรามองว่าจะวางไว้ที่ราคา ศูนย์จุดหกห้าสามแปดศูนย์ วาง Stop Loss ไว้ที่ราคา ศูนย์จุดหกห้าหกหนึ่งเจ็ด วาง Take Profit ไปที่ราคา ศูนย์จุดหกสี่สองหกห้า Sell Limit ชุดที่ สอง นั้นเราจะวางไว้ที่ราคา ศูนย์จุดหกห้าสี่สี่สาม Stop Loss นั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์ Stop Loss ที่ราคา ศูนย์จุดหกห้าหกหนึ่งหก Take Profit ที่ราคา ศูนย์จุดหกสี่สองเจ็ดห้า ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู